ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวธนูกันนะคะ เป็นสถานะรอรักเก่านะคะ ของเดือนมกราคมนะคะ ช่วงนี้นะคะเมย์มีช่องใหม่นะคะ ก็อาจจะลงคลิปในช่องหลักเนี้ยนะคะ ไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่ แต่ว่ารับรองว่าอยู่ในเดือนที่ทำนายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะฝากลิงก์ ดวงช่องใหม่ของเมย์นะคะ เป็นดวงเรนดอมเนี่ยเอาไว้ตรงคอมเมนต์นะคะยังไงก็ถ้าใครชอบดูดวงเรนดอมก็ไปติดตามได้นะคะ กองแรกนะคะ ตัวตนของคุณธนูค่ะ กองที่2เป็นตัวตนแฟนเก่า แล้วก็บทสรุปตรงกลางนะคะ ท้ายสำหรับขึ้นเป็นคิงถือดาบนะ การเลิกลากันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วนะคะ ของคนทั้งคู่นะคะ มาดูพลังงานคุณนะ เป็น The Fool นะคะไพ่ดีเลยนะ คุณน่าจะ move on ได้ค่ะ คุณคิดบวกด้วยนะคะ กับชีวิตคุณที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะคะ การเลิกกันทำให้คุณโล่งใจแล้วก็ได้ start กับตัวเองใหม่นะคะ เนี่ยค่ะเด็กถือดาบเป็นไพ่ที่มีความหมายคล้ายกันกับ The Fool เลยค่ะ คุณมีอะไรท้าทายใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็พร้อมที่จะลุยนะคะ เดินหน้าไม่หันหลังกลับนะคะ แต่คาถาค่ะ มีเรื่องดีๆเข้ามามากมายนะคะ ให้คุณได้แบบใช้เวลา เลยทำให้คุณไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องเก่าที่มันทำให้คุณใจมาก่อนนะคะ แล้วก็มีมองว่าถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคนรักเก่า คุณก็คุยได้นะ เพราะว่าคุณ move on แล้วนะคะ มาดูที่เขานะคะ เขาได้ไพ่เดทนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ มี transformation นะคะเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงนี้เหมือนกัน หลังจากที่เลิกรากันก็เหมือนพยายามจะ move on นะคะ เขามองไปที่อนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ ก็พยายามที่จะไม่จมอยู่กับอดีตนะคะ แต่เมย์มองว่าเขาลึกๆในใจเขายังเปิดทางให้กับความสัมพันธ์เก่าระหว่างเขากับคุณอยู่นะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันยังมี10ดาบที่กลับหัว คือเขายังมีบางอย่างที่ยังคาใจอยู่นะคะ เป็นเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเนี่ยที่จะต้องแบบเหมือนมาเคลียร์ก่อนนะ บทสรุปนะคะ10ถ้วย ช่วงนี้คุณและเขาก็เหมือนใช้เวลากับครอบครัวนะคะ หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวนะบิวอนาคตของตัวเองสองตัวเองกับหัวอยู่นะคะ มันก็ชัดเจนค่ะว่ายังไม่พร้อมทั้งคู่ที่จะกลับมาคุยกันนะคะ แล้วก็มีราชินีเหรียญนะ ความมั่นคงของชีวิตตัวเองในตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็คุณทั้งคู่รู้ว่าจะต้อง บิวตัวเองให้มันกลับมาได้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเคลียร์ใจหรือว่าปรับความเข้าใจอะไรกันนะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ มาต่อกันที่ Oracle นะคะ Romantic Feeling ค่ะ Deception นะคะ แล้วก็มี It is safe for you to love ถ้าในอนาคตอะนะคะ เมย์ก็มองว่าคุณแล้วก็คนรักเก่าอะก็ยังมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ประเด็นปัญหานะ ที่มันขึ้นมาเป็น deception ก็คือว่าอาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำอะไรลับหลังทำผิดอะไรอะค่ะ บางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกรากันไป แล้วจะมีคำถามว่าถ้าให้โอกาสเนี่ยจะต่อกันติดไหมนะคะ มันจะปลอดภัยไหมคำตอบก็คือเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นนะคะ มาดูคำแนะนำ Angel Answer ค่ะ ถ้ามีคำถามก็ตั้งคำถามในใจได้นะคะ โอ้โห มาใบแรกเป็น no ค่ะ Lightly แล้วก็มี forgiveness อย่าคิดลบนะคะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ แล้วก็จะมีการให้อภัยกันได้ในอนาคตนะคะ เมื่อได้เคลียร์ใจนะ มาปิดท้ายที่ข้อความจากคนรักเก่านะคะ เราอาจจะอยากบอกเขาหรือเขาอยากบอกเราก็ได้ค่ะตรงนี้เนาะ You have to be patient คุณจะต้องอดทนนะคะ ถ้าคุณมีอะไรคาใจ คุณมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอยากจะสะสางเนี่ย ก็ให้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ในตอนนี้เมย์มองว่าคุณโอเคกับตัวเองแล้วแหละนะ ถึงจะมีก็จะกวนใจเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าพลังงานดีมากนะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ยินดีนะ ไลน์กันให้ตรงต้นคลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ